สวยหรูหราสมฐานะ เปิดสถานที่จัดงานแต่งโบวี่อัฐมา ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และเตรียมตัวสละโสดไปอีกหนึ่งคู่แล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างคุณโบวี่อัฐมา หลังแฟนหนุ่มนอกวงการคุณปู ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน พร้อมกับสวมแหวนตีตราจองที่นิ้วนางข้างซ้าย ในงานเลี้ยงวันเกิดอายุครบ 37 ปีของสาวโบวี่ โดยล่าสุดสาวโบวี่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสถานที่วิวเขาสวย100 ล้าน พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามา survey โรงแรมที่จะจัดงานแต่ง คนอื่นจัดริมทะเลเยอะแล้ว ขอจัดในหุบเขาแล้วกันจะได้แตกต่าง โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ บรรยากาศโรแมนติก มีมนต์เสน่ห์มากเลย จริงๆ ตอนจัดงานวันเกิดก็จัดที่นี่แหละ แต่ตอนนั้นโซนโรงแรมเขายังไม่เปิด โดยแต่ละรูปที่โพสต์บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศสุดโรแมนติกมากๆ โอบล้อมไปด้วยกับภูเขาและธรรมชาติ ซึ่งความพิเศษของที่นี่คือเป็นสถานที่ที่โบวี่เคยถูกหนุ่มปูขอแต่งงานอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทางด้านแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลย นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ